ไปดูกันว่าเราจะสามารถถอดแอร์ชิ้นส่วนไหนออกมาได้บ้างครับผมเพื่อจะทำเอาออกมาทำความสะอาด ผมจะเลือกวิธีการถอดออกมาแล้วก็เอาออกไปล้างด้านนอกครับผม ไปดูกันครับว่าผมสามารถถอดชิ้นส่วนตัวไหนออกมาได้บ้าง โดยเราที่ไม่ต้อง มีช่าง โอเคครับ ไขควงครับผมไขควงแฉกกับไขควงแบน มีแค่นี้ครับเครื่องมือผม แล้วก็ถังไว้ใส่พวก อุปกรณ์ที่เราถอดออกมาแล้วนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมนี่คือ ถอดออก ชิ้นส่วนที่ถอดออกได้ครับผมถอดออกหมดละ อันนี้เราก็จะเอาผ้ามาทำความสะอาดครับผม อุปกรณ์ต่างๆที่เราถอดออกแล้วก็ พยายามจำด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครลืม <laughs> ว่ามันอยู่ตรงไหน มันก็จะเป็นปัญหาตอนที่ เราประกอบเข้านะครับ ถ้าใครกลัวลืมก็จดไว้เลยครับผม นี่คืออะไหล่ที่เราถอดออกมาครับผมเราจะเอานำลงไป ล้างด้านล่างครับผมเอาไปทำความสะอาดด้านล่างครับให้มันสะอาดใหม่เอี่ยมกล่องครับผมเราค่อยเอามาประกอบไว้ โอเคครับดังนั้นผมก็จะเอาผ้า ผ้าไอชุบน้ำยาซักผ้าครับผม น้ำมันหมัก แล้วก็ไปล้างบนตัวเครื่องก่อนนะครับผมจะล้างบนตัวเครื่องก่อนแล้วค่อยลงไปล้างพวกของที่ถอดที่เราถอดออกมาครับผม ไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด ส่วนประกอบที่เราถอดออกครับผม ด้านล่างกันครับผมไปกันครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็เอาอุปกรณ์ ที่เราแยกชิ้นส่วนออกมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะรอให้มันสะเด็ดน้ำแป๊บนึงแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็กลับไปประกอบไว้ที่เดิม โอเคครับคอยติดตามนะครับผมว่าวิธีการประกอบกลับจะเป็นยังไงจะประกอบแล้วจะเหมือนเดิมหรือเปล่าใช้งานได้หรือเปล่าคอยดูกันครับ โอเคครับผมหลังจากที่เรา รื้อถอดอุปกรณ์ที่ชิ้นชิ้นส่วนไหนที่สามารถถอดออกได้แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่จะประกอบเข้าที่เดิมครับผม ดูกันครับว่า ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็จะสามารถเปิดใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับผมโอเคครับไปดูกันครับผมวิธีการประกอบ โอเคครับแล้วเราก็ติดตั้งเรียบร้อยครับผมประกอบเข้าชุดเดิมของมัน เราไปเทสดูก่อนเลยครับผมว่ามันจะเปิดใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับผมหลังจากที่ถอดอะไรออกมาทำความสะอาดล้างกัน ไปดูกันครับติดไม่ติดมาลุ้นกันเลยครับผม รื้อออกมาแล้วประกอบเข้าแล้ว ยังไงเปิดก็ต้องติดให้ได้ครับผม ไปครับไปลุ้นพร้อมๆกันครับผม โอเคสวิงก็ บานพับก็ทำงานครับผม จะลองปรับ สวิงขึ้น สวิงลงสุด ออโต้ โอเคทำงานปกติครับผม ทำงานปกติ แล้วเราไป มีลมออกนะครับผมมีลมออก ปรับโหมดครับผมเป็น โหมด เป็นโหมดเอ่อ auto max ครับผม โอเคครับผมนี่คือเสียงลมนะครับเสียงลมที่ออกมา โอเค I Auto Max I Auto X ทำงานครับผม Power ทำงาน โอเคครับทุกอย่างทำงานปกติครับผม อืม ปรับเป็นโหมด cool โอเค ปรับเป็นโหมด cool โอเคครับผม ทุกอย่างก็ กลับมาทำงานเป็นเหมือนเดิมครับผม เป็นอันว่า เสร็จภารกิจครับผม หรือทำความสะอาดแอร์ห้องนอนครับผม โอเคครับ แล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ